ครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับมิรักนักสู้วิชาของปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็อิ่มอร่อยเหาะกันเช่นเช่นเคยครับนะ กับมวยดีๆโคตรเด็ดรวมไปถึงอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับ ก็ ชื่นมื่นดีแล้วก็ต่อเนื่องกันเป็นแบบ ยาวๆเลยนะครับนะ สำหรับการคัดมวย กลั่นกรองมวยนะครับ เพื่อให้ไม่รังผมอยู่รอดปลอดภัยนะครับ รวมไปถึง ตัวที่สูสีพอขยับขยายแต่งตัวอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ก็ถือว่า พาพวกท่าน ไปทิศทางที่ถูกต้องนะครับ สำหรับการ วิเคราะห์วิจารณ์มวยของผมนั้น ผมจะเน้นนะครับ กับอาวุธ นะครับแล้วก็หัวจิตหัวใจความแรง แรงไปครับผมเน้นแรงไปแล้วก็ความ ที่ว่าเป็นมาตรฐานนะครับ ไม่มี กลิ่นไม่มีแป้วไม่มีแมงอะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับมวยล้ม มวยอะไรนั้น ผมไม่มีครับนะ ผมมีแต่มวยฝีมือ แล้วก็ มองเกมนะครับ ว่าคนไหนมันจะออกยังไงนะครับแล้วก็ นำมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้เมียรังผมได้รับทราบนะครับ เพื่อนำไปประกอบ จิตการของท่านนะครับ สำหรับ หมัดมวยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมนะครับก็จัดไว้ได้สวยเหมือนกันนะครับนะ เป็นการ comeback กลับมาของเจ้าสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับ เจอกับเจ้าขาวสนิทสอเดชพันธ์นะครับ เปิดหัวด้วยพระแสงเล็กเจอกับเจ้าสุดหล่อนะครับเป็นการแก้มือของเจ้าสุดหล่อครับ วันนั้น แซงไม่ผ่านนะครับ ไปแซงปลายยกสี่ยกห้านะครับ เกือบจะผ่านแต่ไม่ผ่านนะครับ ก็เลย นำมาแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ ไขข้อกังขาของเจ้าสุดหล่อมันนะครับ ว่า แพ้จริงหรือไม่นะครับ ส่วนคู่ค้ำก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้านมเปรี้ยวโตราชทันนะครับหรือว่าเจ้า ยอดธง สิทธิ์สอนพิชัยนั่นเองนะครับ พบกับของหนักของแรงครับเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับ ของทีมงานเสียชายสุโขทัยนะครับ และคู่คู่เอก บานเพชรเล็กสจเล็กเมืองนนท์นะครับ พบกับวันมีโชคภูหงทองนะครับ ก็สำหรับผู้สนับสนุนก็งดไว้ก่อนนะครับ คงเป็น ระเบียบการหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คงหยุดไว้ก่อนนะครับ แต่ผมก็คงจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์มวย ไปตลอดนะครับไม่มีหยุดนะครับ ในเมื่อทำไปแล้วนะครับก็อยากจะให้มีรังผม ได้ ผู้ติดตามของผมนะครับทุกคนจะได้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ กับการเชื่อมั่นในตัวของผมและก็กับการวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับ ทุกท่านก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจผมตลอดมานะครับ อ่า อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับคู่แรกนะครับ พระแสงเล็กนะครับส.โชคมีชัยนะครับผู้เคยชนะมานะครับ พบกับเจ้าสุดหล่อ เพชรเกียรติเพชรนะครับ ในนามวันนี้ก็ คงจะเป็นผู้จัดนะครับทีมงานผู้จัดนะครับเจ้าสุดหล่อนะครับ เจ้าพระแสงเล็กนะครับ เด็กหนุ่มวัยสิบห้าปีครับ วัยละอ่อนเลยทีเดียวนะครับมวยซ้ายจากสุราษฎร์ธานีนะครับ อ่า ประเภทเชิงสูงครับ ประเภทตั้งรับจับทางนะครับ เชิงมวยนี่สวยงามจริงๆครับฝีมือนะครับ ตั้งรับจับทางนะครับเตะซ้ายแม่นนะครับ มีขวาหน้าหนักๆด้วยนะครับนะ มีขวาหน้าหนักๆเนียนๆนะครับจังหวะจักโครนนี่โอ้โหเนียนตาเหลือเกินครับ พระแสงเล็กลายนี้นะครับ เป็นศิลปะ แม่ไม้มวยไทยแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับนะ ค่ายส.โชคมีชัยนี้แล้วก็การทำมวยของส.โชคมีชัยนี้ สุดยอดครับ ดูอย่างเจ้ากสิกรสิครับ นะ ที่ไปท้าชิงแชมป์กับเจ้า ยอดบัวงามเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เล็งเห็นได้แล้วว่าการทำมวยของส.โชคมีชัยนั้น สุดยอดครับ แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ หัวจิตหัวใจนะครับมั่นคงนะครับ แต่เจ้ากสิกรมันออกจะตัวเล็กไปนิดนึงนะครับเสียเปรียบเสียเปรียบเยอะเลยนะครับ อ่าก็ไม่ว่ากันครับแต่สู้สู้ดีมากครับ สู้ดีมากนะครับสู้ดีมาก อ่าส่วนคู่ต่อกรครับก็คือเจ้าสุดหล่อนะครับผู้เคยแพ้มานะครับ อ่ารุ่นพี่สิบหกปีครับมวยขวาจากอุบลนะครับ ก็ซ้อมอยู่ทีมงานสจารุวรรณนะ ประเภทไฟเตอร์นะครับ จะได้ลอยกว่านิดๆนะครับจะได้ลอยจะได้สูงกว่านิดๆนะครับประเภทไฟเตอร์เดินหน้านะครับขวาตี นะครับ ขวาขวาคอตีเข่านะครับ อ่าสกรูเสียบนะครับ ก็อยู่ประมาณนั้น ปลายแรงนะครับปลายแรงดีนะครับบอดใหญ่ปลายแรงนะครับ ก็ คงจะเป็นการแก้มือที่แบบว่า ได้เปรียบในถิ่นก็ว่าได้นะครับเป็นเจ้าถิ่นนะครับเจ้าสุดหล่อนะครับ แต่ผมมาประเมินดูแล้วนะครับ มวยคู่นี้นะครับ สำหรับคนที่เข้าพระแสงเล็กไปก่อนนั้น จะได้เปรียบนะครับนะจะได้เปรียบเลย เพราะว่ายังไงแล้วเจ้าพระแสงเล็กก็ต้องนำไปหลายหลุมไปหลายไปหลายช็อตเหมือนกันนะครับ เมื่อนำไปไกลๆแล้วนะครับ ผมคิดว่าท่านทั้งหลายก็คงจะแต่งตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ ในเมื่อถึงยกสี่แล้ว ทุกท่านก็คงจะมีรายได้แล้ว ในขณะนั้นนะครับ ให้ใช้สมองนะครับไม่ใช้แบบ ความที่ว่า โลภมากไม่ดีนะครับนะ อยู่ในวงการนี้นะครับใครโลภ ไม่ค่อยรอดนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ คิดอยากจะชมศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ ศาสตร์และศิลป์อันนี้ สอนได้ทุกอย่างนะครับ ศาสตร์และศิลป์ศิลปะมวยไทยนะครับ สอนให้คน ได้รู้จักความ พอดีความพอเพียง นะครับ สำหรับคนที่เข้าใจนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็ อันนี้ก็แล้วแต่วาสนาและแต่ดวงนะครับ ถ้าดวงดีก็ ดีไป แต่ถ้าดวงร้ายก็จบเพนะครับ ประเมินดูแล้ว ยังชื่นชอบไปที่พระแสงเล็กสอโชคมีชัยครับ ชื่นชอบการทำมวยของสอโชคมีชัยนะครับ สุดหล่อก็คงจะได้เปรียบตรงที่ว่าเป็นเจ้าภาพนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ชอบไปที่พระแสงเล็กสอโชคมีชัยครับคู่แรกนะครับ มาถึงคู่สองครับ นมเปรี้ยวพีเคแสนชัยครับ เจอกับเจ้าเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับ เจ้านมเปรี้ยวพีเคหรือว่าเจ้ายอดธงสิทธิ์สอนพิชัยนะครับ หมอนี่สายเลือดดีครับ เป็นหลานชายแท้ๆนะครับของพรานศอก เมืองไทย พีเคแสนชัยนั่นเองนะครับ เมืองไทยหรือว่าเมืองไทยสอบุญเยี่ยมนั่นแหละนะครับ ประเภทลักเหลี่ยมหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องนะครับ ความหลากหลายอาวุธมวย ความรวดเร็วนะครับ รวมไปถึงหัวจิตหัวใจนะครับ ปอดใหญ่ปลายแรงอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีครับจากบุรีรัมย์นะครับ หลานชายเจ้าเมืองไทยนั่นเองนะครับ ล่าสุดก็ไปชนะเจ้าพีรพัฒน์ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ ที่เกตสีนี่แหละนะครับ การกลับมาในภาคนี้ของเขา ก็ทำไปได้สวยนะครับ หลังจากที่ เป็นรองแล้วก็กลับมาเป็นต่อยาวเลยนะครับ ในการเจอกับเจ้าพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับนะครับกลับมาครั้งแรกนะครับ ภาคนี้ก็สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับเจ้านมเปรี้ยวนะครับ มาถึงเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ไอ้ไม่ใช่เสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับ อ่า ลายนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับความหนักแรงนะครับ เป็นเครื่องหมายการค้าของเขาก็คือหมัดนะครับ ขวาตายซ้ายสลบนะครับ นั่นคือเครื่องหมายการันตียี่ห้อเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับ สิทธิ์หัวแจ้วหัวแหวนของ เสียชายสุโขทัยนะครับ ก็รุ่นพี่นะยี่สิบสี่ปีครับมวยขวาจากจังหวัดแพร่นะครับ จังหวัดแพร่นี่เป็นจังหวัดที่เขาไปอยู่นะครับเป็นที่พำนักของเขานะครับ แต่บ้านเกิดที่แท้จริงก็อยู่ที่โคราชนะครับเจ้าเสือใหญ่รายนี้นะครับ ประเภทขวาตายซ้ายสลบ ในการที่เราเห็นกันอยู่นั้น สำหรับใครที่ชอบความหนักแรงก็คงจะอยู่ฝั่งเสือใหญ่นะครับ แต่ประเภทฝีมือ หลักเหลี่ยมหลากหลายก็คงจะอยู่ทางด้านนมเปรี้ยวนะครับ โดยล่าสุดก็ไป ชนะน็อก เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับ ที่เชียงใหม่หรือที่ไหนไม่รู้นะที่เชียงใหม่ประมาณนั้นนะครับ ฉายาของเขาเมื่อสมัยปีที่แล้วนะครับ ก็คือ ฉายาของเจ้าเสือใหญ่ตอนนั้นที่ผมจำได้ก็คือ ร้อยละบาทฟาดมาแล้วนะครับ สำเพ็งไหมครับ ราคาร้อยละบาทครับวันนั้น กับการพบกันกับเจ้าเด็ดขาดปอพงสว่างนะครับ เจ้าเด็ดขาดเผลอแป๊บเดียวครับ ป๊อกเดียวครับ สำเพ็งไหมเลยนะครับ ฉายาร้อยละบาทฟาดมาเรียบร้อยนั้นก็ เป็นอยู่ช่วงพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะกลับมาเจอกับเจ้าเหนือเพชรนะครับ มาประเมินดูแล้วนะครับ กับอาวุธความหลากหลายและก็ความหนักแรงนะครับ เมื่อประประกันเข้าไปแล้วนะครับมวยคู่นี้ ผมคิดว่า สกอร์ต่ำ น่าจะทำงานนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มเวทขึ้นมาของเจ้าเสือใหญ่ด้วยนะครับ โดยปกติแล้วเจ้าเสือใหญ่นี่มันจะต่อยอยู่ประมาณร้อยสิบ ร้อยแปด ประมาณนั้น แล้วก็วันนี้ต่อยกันร้อยสิบสามปอนด์นะครับ คู่แรกนี่ร้อยสี่ปอนด์ครับร้อยสี่ปอนด์เหมือนเดิม กับตอนที่เจ้าพระแสงชนะมาก็คือร้อยสี่ปอนด์นะครับเอาน้ำหนักเดิมมาเจอกันสำหรับคู่แรกนะครับ คู่สองเนี่ยนะครับนะ มาประเมินดูแล้วนี่เมื่อเจ้าเสือใหญ่มันเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีก อ่า แล้วก็ความหนักแรง ท่านลองคิดดูแล้วกันนะครับว่า คนเนี่ย เมื่อเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา มันจะหนักแรงกว่าเดิมไหมนะครับ แต่สำหรับผมผมแล้วผมคิดว่าหนักแรงกว่าเดิมแน่นอนนะครับ จะให้มันอืดอาดเหมือน น้ำหนักเดิมมันนั้น มันไม่มีผลหรอกครับ ก็แค่สองโลโลกว่าๆสองโลนี่ครับ ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มขยับขึ้นมา ด้วยความเหมาะสมนะครับ ผมมั่นใจมากครับวันนี้ กับขวาตายซ้ายสลบนะครับ ของเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ เอสชห้าพยัคฆ์ของเสียชายรายนี้นะครับ ผมมั่นใจมากนะครับ ผมขอคัด ขัด ทุกสำนักเลยนะครับ ใครจะมองยังไงก็ตามนะครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ ผมเน้นที่อาวุธครับ ใครจะวิจารณ์ไปทางไหนก็เรื่องของเขานะครับสำหรับผู้ติดตามผม ผมต้องเน้นครับ ผมต้องเน้น นะครับ ซื้อขวาตายซ้ายสลบครับ สามยกนะ สามยกพอนะครับสามยกพอ เรามีการขยับขยายได้อย่างแน่นอนครับ ขยับขยาย อยู่กันแบบถาวรแน่นอนนะครับ ขยับขยายแบบ ไม่เก็บตัวแน่นอนนะครับ จัดไปที่เสือใหญ่ครับสามยก มาถึงคู่รองครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ เป็นการ comeback กลับมาของเจ้าสแกงามจิตเมืองนนท์ครับ การกลับมา ถิ่นเดิม ถิ่นที่เขาเคยเกิด ถิ่นที่เขาเคยเจริญรุ่งเรืองในวิชาศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ การกลับมาครั้งนี้ ก็ได้มีเจ้าขาวสนิทสอเดชพันธ์ครับ ขึ้นมาเป็น อาหารเสริมให้เขานะครับพูดง่ายๆนะครับก็คืออาหารเสริมนั่นแหละครับนะ มวยคู่นี้นะครับผมบอกได้เลยครับ เจ้าสแกงามนี่เอาไปกินครึ่งคอแล้วนะครับ ในช่วงที่ขณะที่ผมรายงานอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จัดทุกสเต็ปนะครับสแกงามจิตเมืองนนท์เลยครับ ไม่ต้องไปฟังฟ้าฟังอีแรงฟังอะไรทั้งสิ้นนะครับเชื่อผมนะครับ ผมประเมินดูแล้วนะครับสแกงาม เข้าวินตั้งแต่ยัง ตั้งแต่ ไหว้มือยันชูมือไปยันไหว้ครูยันชูมือนะครับประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเจ้าสแกงามนี่เป็นรุ่นน้องนะ ยี่สิบปีครับมวยขวาจากเพชรบูรณ์นะครับ ดีกรีก็แชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับอ้อมน้อยนะครับ โดยล่าสุดนี่เป็นแชมป์ มวยรอบบ้าบินหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับ โดยการเจ้าชนะเจ้าบรรลือฤทธิ์สิทธิวัชรชัย หักปากกาเซียนวันนั้นได้อย่างอร่อยเหาะเลยทีเดียวนะครับ กับการวิเคราะห์ของผมวันนั้น ผมวิเคราะห์ไปที่สแกงาม อย่างมั่นใจเลยทีเดียวเลยครับ ในที่สุดเจ้าสแกงามก็ไม่ทำให้ ผู้ติดตามของผมผิดหวังนะครับ ส่วนเจ้าขาวสนิทสอเดชพันธ์นี้ลายนี้ ก็อย่าไปประมาทนะครับ แต่สำหรับ ถ้ามาเจอกับเจ้าสแกงามแล้ว ผมคิดว่า ยังไม่ ยังไม่ถึงนะครับนะบอกไว้ก่อนนะครับ หนักแรงก็จริงครับ เจ้าบรรลือฤทธิ์นี่ มันขนาดไหนยังไม่ได้แหบเลยนะครับ ยังไม่ได้แอมเลยนะครับ อ่าคิดแค่นี้พอนะครับ เด็กหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีครับมวยขวาจากจังหวัดตรังนะครับ เจ้าขาวสนิท สอเดชพันธ์หรือว่าดาก้อนมวยไทย เมื่อครั้งคาก่อนนะครับ ประเภทไฟเตอร์ดุดันหนักแรงนะครับ เตะขาต่อยหมัด ตามภาษามวยอ่า มวยล่ำนะครับมวยมะขามข้อเดียวนะครับสไตล์นั้นนะครับ เตะขาต่อยหมัดไปเรื่อยนะครับ แต่ผมคิดว่ากล่อมเจ้าสแกงามไม่ลงแน่นอนครับ ล่าสุดไปแพ้เจ้าทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ เจ้าขาวสนิทนะครับ จัดเป็นดีดอิทอโคเด็ดไปก่อนเบื้องต้นครับสแกงามจิตเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่เอกครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ ปานเพชรเล็กปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ พบกับเจ้าวันมีโชค ศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับ เจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ เด็กหนุ่มวัยยี่สิบสองปีครับจากจังหวัดสุโขทัยนะครับ จะได้ลอยกว่านะครับจะได้สูงกว่านะครับ เข่าแหลมแทงเจ็บครับ นะ เข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทง ตีเข่าแบบไม่ต้องจับนะครับ ตีเข่าแบบไม่ต้องจับนะครับ สูงยาวดุดันดีนะครับ ประเภทฝีมือครบเครื่องแทงเข่า เพลงเข่านี่เล้าใจเหลือเกินนะครับเจ้าปานเพชรลายนี้ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้ามาริโอกอท่าทรายนะครับ ส่วนคู่ต่อกร วันมีโชคภูหงทอง หรือแมตช์นี้ก็สิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับ รุ่นพี่วัยยี่สิบสามปีครับมวยขวาจากบุรีรัมย์นะครับ ก็ดีกีก็ไม่ธรรมดานะครับแชมป์ปูนเสือตัวที่สิบห้า ของช่องเจ็ดสีเลยทีเดียวนะครับ ประเภทตีนซ้ายหน้าเนียนตาละเอียดละออนะครับ นะ เคยเจอเจอมาหมดประเภทมวยที่ ระดับเรือนแสนเรือนแสนน่ะก็เคยเจอมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตะวันฉายอย่างนี้ ครั้งคราก่อนนั้นก็เคยเจอเจอมาแล้วนะครับ นะ สำหรับเจ้าวันมีโชคนะครับ กระดูกกระเดี่ยวนี่ไม่ต้องสืบแข็งโป๊กนะครับ นะ คู่นี้ก็ขอคัดค้าน กับการวิเคราะห์ทุกสำนักเลยนะครับ ผมมั่นใจมากครับกับการกลับมาภาคนี้นะครับของเจ้าวันมีโชคนะครับ นะ มั่นใจมากกว่าเจ้านมเปรี้ยวนะครับ สำหรับเจ้านมเปรี้ยวนี่ผมไม่กล้าครับสามยกแรกนี่ผมไม่กล้าเข้านะครับ อ่าถ้าเลยสามยกไปแล้วก็ โอเค ได้นะครับ แต่สำหรับการกลับมาของเจ้าวันมีโชคนั้น เล็งเห็นแล้วว่าการชนะเจ้าสถานฟ้าวันนั้นนะครับ ได้โชว์เพลง ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ดังเช่นเดิมที่เขาเคยโชว์ให้เราเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธทุกอย่างนะครับ เขาเอากลับมาใช้ได้อย่าง เสมอต้นเสมอปลายนะครับถึงแม้การกลับไปพักผ่อน เมื่อครั้งขานั้น อย่างยืดยาวนะครับ อาวุธต่างๆนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเขานำมากลับมาใช้ เหมือนกันเลยครับกับตอนที่เราชมเขาในมวยรอบปูนเสือปูนเสือนะครับ อ่า ล่าสุดนี้ก็ชนะสถานพาอีมิเนนแอร์นี่แหละครับนะ มั่นใจมากครับวันนี้ มั่นใจมากๆมั่นใจในฝีมือ ความหลากหลายนะครับ ของเจ้าวันมีโชคนะครับ เบื้องต้น เป็น อภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดยันน้ำ วันมีโชคภูหงทองนะครับ หมัดมวยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ไปเจอเจอกับผมอีกทีในชอบหลังช่างนะครับเช้าวันอาทิตย์เช้าวันเสาร์นะครับ หมัดมวยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะสรุปให้อีกทีนะครับ คู่แรกก็ พระแสงเล็กสอโชคมีชัยครับเข้ากอเข้าตัวก่อนเห็นตัวก่อนนะครับ มีโอกาสบังแต่งตัวกินสองข้าง ได้สบายครับ ส่วนคู่สอง ตัดไปที่เสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์ สามยกนะครับเน้นสามยกนะครับ ส่วนคู่รองนะครับ จัดหนักจัดเต็ม ไปที่สแกงามจิตเมืองนนท์ครับ ลุ้นสกอร์ต่ำด้วยนะครับ สำหรับเจ้าสแกงามนะครับ ส่วนคู่เอก ก็จัดไปเลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ หันหลังเล่นตีลังกาเล่นได้แบบสบายครับ ผมมองไม่เหมือนใครครับ ผมมองที่ศาสตร์และศิลป์ หัวจิตหัวใจนะครับ กับการเจอของ กับการที่เจ้าปานเพชรเจอกับเจ้าใครอะ เพชรเมืองศรีออตึกแดงเหรอ เออ มันไม่ผ่านครับวันนั้นวันนั้นผมก็วิจารณ์ให้เจ้าปานเพชรเนี่ย แต่มันไม่เอาเลยวันนั้น ผิดฟอร์มมากเลยนะครับ ถ้าต่อยแบบลักษณะนั้นครับ วันมีโชคนี่ ม้วนเดียวจบผมบอกได้เลยนะครับ เลทคาดการณ์นะครับ น่าจะไปอยู่ทาง เจ้าปานเพชรเอียงไปทางปานเพชรแน่นอนครับ กับข้อค่ายการทำมวยแล้วก็หน้าเสือ นะครับ ผมคาดการณ์จะอยู่ทางด้านปานเพชรนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจครับ ฝีมือความหลากหลายครับ พาพี่น้องไปนำชัยแน่นอนไปกำชัยแน่นอนครับ สำหรับเจ้าวันมีโชค เชื่อใจเขาเชื่อใจผมนะครับ วันมีโชคภูหงทอง เบื้องต้น เป็นอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดยันน้ำ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากถึงมิตรรักทั้งหลายนะครับ กับการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ รวมไปถึง การที่จะ ออกนอกสถาน บ้านเรือนนะครับ ให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับ กับโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้ อ่า ความหลากหลายนะครับ ของโรคภัยนี่ เราตามมันไม่ทันครับ ไม่รู้จะเป็นโรคอะไรมั่งมนุษย์ทุกวันนี้นะครับ น่ากลัวเสียเหลือเกินนะครับ ยิ่งโควิดนี่ ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ ผมดูข่าวต่างประเทศแล้ว น่ากลัวเหลือเกินครับพี่น้อง รักและเป็นห่วงครับ จึงเรียนย้ำรักยืนยันย้ำหนานะครับให้รักษาสุขภาพกินช้อนกลางล้างมือนะครับ เพิ่มความระมัดระวัง กับการอยู่ชุมชนหมู่มากนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับ จากกับผม นักสู้วิชาของปู่ขนมต้ม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี กับ ศึก มวยไทยเจ็ดสี ฉีก ทุกชั้นยากาศ สวัสดีครับ